คุณผู้ชมคะบอกเลยว่าชาวเน็ตค่ะพากันขุดโพสต์ของตั๊กแตนชลดานะคะหลังจากที่เธอเนี่ยโพสต์เดือดเลยเคยโพสต์นะคะบอกว่าจะท้าตบก่อนจะมีการทิ้งท้ายประโยคที่ชวนสงสัยบอกว่าเอ๊ะคอมันแห้งเอ๊ะหมายถึงใครหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเรียกได้ว่าทำเอาวงการเพลงเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมค่ะโดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งร้อนฉ่าจริงๆค่ะเพราะว่านักร้องดังอย่างตั๊กแตนชลดาทนไม่ไหวโพสต์ เฟซบุ๊ก ฟาดเดือดเลยถึงเพื่อนกระเทยนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งบอกว่าดังได้ก็ดับได้เหมือนกันอย่าจองหองรักเพื่อนแบบไม่ลืมหูลืมตารักกันแบบฉุดกันลงเหวเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยอ่าระวังนะระวังโดนลากลงคุกไปด้วยกันเดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่เตือนพี่เนี่ยอยู่วงการมายี่สิบกว่าปีไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่เคยมีปัญหากับใครนะจนชาวเน็ตพากันโยงไปว่าการที่ตั๊กแตนโพสต์แบบนี้เนี่ยจะหมายถึงจ๊ะนงผณีหรือว่าเอมิทวัฒน์หรือเปล่าจนกระทั่งตั๊กแตนชลดาค่ะก็เลยออกมาโพสต์ข้อความหลายๆคนก็บอกว่าเรียกร้องให้แตนเนี่ยออกมาพูดนะเธอก็เลยบอกว่าได้ค่ะคือเมื่อวานเนี่ยแตนถือว่าแตนออกมาโพสต์เตือนคนคนนั้นไปแล้วและหลังจากที่แตนโพสต์ออกไปเนี่ย เอ่อก็ไม่ได้มีการพูดยอมรับว่าเป็นฉันเองค่ะสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นการบอกได้ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาคงไม่อยากมีปัญหากับแตนแล้วเพราะฉะนั้นแตนจะจบเรื่องนี้โดยที่ไม่เอ่ยชื่อว่าเขาเนี่ยเป็นใครเพราะเขาอาจจะเข้าใจอะไรมากขึ้นแล้วเขาอาจจะเปลี่ยนความคิดแล้วก็เป็นได้การให้โอกาสเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าตัวแตนเองก็มีอยู่ทุกมุมเช่นกันขึ้นอยู่กับว่าแตนเนี่ยจะใช้มุมไหนกับใครถึงแม้ว่าแตนเนี่ยไม่ได้เรียนการแสดงมาโดยตรงแต่ถ้าจะให้แตนแสดงกับใครเนี่ยแตนก็ถือว่าแตนทำได้ไม่แพ้ใครแน่นอนเลยในด้านของการเป็นนักแสดงและถ้าหลังจากนี้เนี่ยคนกลุ่มนี้ยังมีเหตุการณ์แบบนี้ทำแบบนี้ให้แตนได้เห็นหรือว่าให้แตนได้รู้สึกอีกรอบหน้าคงจะไม่ใช่แค่พูดลอยๆแล้วร้ายที่สุดก็คือต้นเหตุนะคะไม่ใช่ปลายเหตุถ้าใครไม่เข้าใจให้ไปย้อนดูโพสต์เก่าๆของแตนและทีมงานได้เลยช่วงประมาณเมษาพฤษภาขอบคุณทุกๆการ support จากทุกคนนะคะแน่นอนค่ะว่าพอเรื่องราวถูกปล่อยออกมาเธอก็เลยออกมาอธิบายว่าเออเรื่องราวมันเป็นอะไรยังไงนะคะแล้วล่าสุดคุณผู้ชมคะชาวเน็ตเนี่ยพอเธอบอกว่าเอาไปขุดดูได้เลยไปย้อนดูได้ช่วงเมษาพฤษภาแน่นอนค่ะว่าชาวเน็ตก็ไปขุดจริงๆค่ะเป็นโพสต์ของตั๊กแตนชลดานะคะคือเมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมานี่เองค่ะเธอก็โพสต์ข้อความบอกว่าทำไมหรอพอวันนั้นกูตอแหลกลับเป็นมุกเดียวกันกับที่มึงตอแหลบ้างรับไม่ได้หรออีดอกถึงได้เที่ยวไปเสี้ยมคนนั้นคนนี้ให้เกลียดกูคนที่เชื่อมึงช่างพรายกูไม่ถือหรอกถ้าเขาคนนั้นจะเกลียดกูเพราะแค่ฟังจากปากมึงอะก็ช่างเขากูไม่เสียดายเลยพอดีกูไม่ว่างพอที่จะเอาเวลาไปเสี้ยมใครวะต้องรีบวิ่งไปงานสองที่สามที่เดี๋ยวที่สองที่สามที่ชลบุรีเนี่ยที่นักดนตรีเขาบอกเล่นตั้งสี่ห้าทุ่มอะเมิงฮ่าฮ่าฮ่าแน่จริงตบกับกูปะล่ะทั้งพี่ทั้งน้องเลยอย่าเก่งแต่เห่าลับหลังเรื่องมันหลายวันมาละกูไม่อยากจะพูดเยอะกลัวคอมันแห้งอะเมิงประโยคนี้แหละค่ะเขาก็บอกทิ้งท้ายอีกนะคะบอกว่าอ่ ห้าห้าห้าหาสากกระเบือดิโพสต์สั้นๆแค่นี้ประโยคสั้นๆแค่นี้ที่หลายคนแบบสะกิดแล้วก็เอ๊ะประโยคนี้แหละค่ะไอคอมันแห้งนี่แหละค่ะคนก็เลยพากันคิดว่าแน่นอนต้องใช่แน่ๆต้องใช่ชีจ๊ะแน่ๆเลยก็เลยพากันทัวร์ลงเลยค่ะว่าอ๋อรู้ละที่ตั๊กแตนพูดถึงเนี่ยหมายถึงจ๊ะแน่ๆเลยค่ะ